เพื่อนหลายคนที่ทำวีซ่า สี่แปดสอง แล้วก็เขาก็แนะนำเอเจนซี่แล้วก็แนะนำ
อืม
Migration หลายๆคนมาให้ผมผมก็ได้ทำการติดต่อสอบถามไปถึงรายละเอียดต่างๆในการทำ
อืม
สี่แปดสอง นะครับ แต่ละคนก็พูดไม่เหมือนกัน คนก็พูดเหมือนกัน แต่สิ่งที่พูดเหมือนกันก็คือเคสของผมมันยากมากว่าผมไม่มีหลักฐานไม่มีนั่นไม่มีนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของทีมงาน Australian Centre นะคะ พี่โออยากจะแนะนำนักเรียนหรือลูกค้ารายล่าสุดของเราที่ได้วีซ่า สี่แปดสอง แล้วก็ระยะเวลาในการยื่นวีซ่าก็รวดเร็วทันใจเหลือเกิน วันนี้อยากจะขออนุญาตแนะนำน้องต้อมนะคะ น้องต้อมคะช่วยแนะนำตัวเองหน่อยว่าชื่อจริง ชื่ออะไรเอ่ย แล้วก็มาจากจังหวัดไหนเอ่ยที่ประเทศไทยคะ
ผมชื่อเล่นชื่อต้อมครับศักดิพัฒน์บุญดี ผมมาจากจังหวัดหนองคายคนอีสานครับผม
แล้วเรียนอะไรมาคะที่ประเทศไทย
ผมจบ Business ที่ เจ แปด ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจจังหวัดหนองคายมาครับ
มาที่ออสเตรเลียตั้งแต่ปีไหน แล้วก็ถือวีซ่านักเรียนใช่ไหม แต่ว่าเราเรียนคอร์สอะไรยังไงมาบ้าง
ผมมาถึงออสเตรเลียปี สองพันสิบห้า ครับ ถือเป็นวีซ่านักเรียนมา มาเรียนภาษาตอนนั้น หก เดือน จากนั้นก็ต่อเป็นคอร์ส Leadership แล้วก็หลังจากจบ
โอเค
Leadership ผมก็มาต่อเป็น Cookery Hospitality ครับ
ดังนั้นเราเรียนค่อนข้างจะหลากหลายหลักสูตร Business มาด้วย Leadership Management มาด้วย แล้วก็หลักสูตรสุดท้ายที่น้องต้อมเรียนก็คือ Cert สาม Cert สี่ ด้าน Cookery แล้วก็ Diploma Advanced Diploma ด้าน Hospitality Management อะไรเป็นจุดหักเหทำให้ทำไมเราถึงเลือกเรียนหลักสูตรนี้อะคะ
ครั้งแรกที่ผมจะเริ่มมาเรียน cookery นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าไม่ได้คิดว่าจะมาเรียน cookery ครับ แต่คือจะเรียน marketing ผมคิดว่ามันจะเชื่อมสัมพันธ์กันมากกว่ากับตัวเก่าที่เรียนมานะครับคิดว่ามาอยู่ที่นี่ผมก็ทำงานเกี่ยวกับการทำอาหารมาตลอดเลย
อืม อืม
ตั้งแต่มาอยู่ออสเตรเลียครั้งแรกก็ทำอาหาร ผมเลยคิดว่ามันจะเป็นการที่ดีกว่า ถ้าหากเราได้เรียนรู้การทำอาหารที่มันถูกสุขลักษณะตามพื้นฐานของการทำอาหารจริงๆ เพื่อการต่อยอดในอนาคตครับ ก็เลยตัดสินใจเรียน
อื
cookery
มพี่โอเคยคุยกับน้องต้อมว่าน้องต้อมถือวีซ่านักเรียนแล้วก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยนักเรียนไทยมาที่ประเทศออสเตรเลียก็คือจะมีงานพาร์ทไทม์ใช่ไหมพี่โออยากจะทราบว่าน้องต้อมทำงานพาร์ทไทม์อันแรกงานแรกคืองานอะไร
ก็เป็นงานล้างจานครับที่ร้านอาหารไทย ล้างอยู่ประมาณ หก เดือน เขาเห็นแววดีหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ผมก็เลยได้มีโอกาสได้เรียนรู้การทำงานในครัวเป็นเชฟอย่างเงี้ยครับ
จากเด็กล้างจานไต่เต้ามาเป็น Head Chef ในร้านอาหารญี่ปุ่นมันลำบากยังไงคะอะไรเป็นแรงบันดาลใจจากเด็กล้างจานไม่รู้กี่ปีแล้วเนาะแต่ก็คือณปัจจุบันตำแหน่งคือเป็น Head Chef เลยนะอันนี้คือยังไงเอ่ย
ถือว่าต้องใช้ความอดทนแล้วก็ความพยายามอย่างถึงที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายสำหรับการล้างจานหรือว่าในสาขาอาชีพนี้นะสำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์ในครัวมาก่อน
อืม อืมอืมอืม
มันต้องใช้ความอดทนความพยายามอย่างมาก
อืม
นึกว่าเรามีความอดทนมีความพยายามแล้วก็มีความตั้งใจจริง มันก็สามารถทำให้เราสามารถผ่านพ้นความยากลำบากทุกอย่างได้นะครับ ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ครับ
อยากจะให้น้องต้อมช่วยฝากข้อความหรืออาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยหลายๆคนที่กำลังจะเรียนหลักสูตรนี้กำลังเรียนอยู่หรือกำลังตัดสินใจว่าเอ๊ะเรียนหลักสูตรนี้ดีไหม หรืออาจจะเป็นน้องคนไทยที่เป็น student visa แหละ แล้วก็อยากจะเป็น พี อาร์ เป็น citizen
ครับสำหรับคนที่กำลังเรียนอยู่นะครับอยากให้ตั้งใจเพราะว่าสิ่งที่เราเลือกแล้วเราต้องอยู่กับมันแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดมันจะได้เกิดผลประโยชน์มากมายให้กับเราในอนาคตนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอันดับหนึ่งก็ว่าได้เลยครับแล้วก็ฝากถึงน้องๆที่กำลังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเรียนหรือว่าไม่เรียนนะครับให้แนะนำได้จริงๆก็อยากจะให้เรียนนะครับผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดที่จะเป็นก้าวแรกก้าวสำคัญในการได้
อืม
พี อาร์ หรือ Citizen ในออสเตรเลียครั้งนี้
พี่โอก็ยังรู้อีกว่าก่อนที่จะมาเลือกใช้บริการของ Australian Centre น้องต้อมได้ไปปรึกษาหรือว่าเนี่ยแหละหาข้อมูลการทำวีซ่า สี่แปดสอง ตัวนี้มาก่อน อันนี้คือก่อนที่จะมารู้จัก Australian Centre คือยังไงบ้างอะคะ
ก่อนอื่นเลยผมก็รู้จักเพื่อนหลายคนที่ทำวีซ่า สี่แปดสอง แล้วก็เขาก็แนะนำเอเจนซี่แล้วก็แนะนำ
อืม
Migration หลายๆคนมาให้ผมผมก็ได้ทำการติดต่อสอบถามไปถึงรายละเอียดต่างๆในการทำ
อืม
สี่แปดสอง นะครับแต่ละคนก็พูดไม่เหมือนกันคนก็พูดเหมือนกันแต่สิ่งที่พูดเหมือนกันก็คือเคสของผมมันยากมากเพราะผมไม่มีหลักฐานไม่มีนั่นไม่มีนี่ผมก็เลยรู้สึกท้อเหมือนกันตอนนั้นจนมาเห็นคุณมาโค Australian Centre ครับในเพจ Facebook โพสต์ถึงเรื่องวีซ่าอะไรหลายๆอย่างผมเลยคิดว่าท่านน่าจะมีความรู้ความสามารถมากพอผมก็เลยเข้ามาปรึกษาดูครับ
อืม งั้นถ้าพี่โอขอสามเหตุผลให้พูดถึง Australian Centre
เหตุผลหลักๆเลยที่ผมเลือก
อืม
Australian Centre คือเป็นองค์กรที่เปิดมานานมากกว่า สามสิบ กว่าปีด้วยซ้ำ <laughs> ประมาณนั้นครับ
ใช่ใช่ใช่สามสิบกว่าปี
ครับสามสิบปีใช่ไหมครับแล้วก็พนักงานทุกท่านก็มีความรู้ความสามารถจากการได้สัมผัสในการเข้ามาสอบถามอะไรหลายๆอย่างครับแล้วก็สิ่งสุดท้ายก็คือการ
ค่ะ อืม
support กับลูกค้าเหมือนกับ support อย่างผมครับเวลาผมมีปัญหาอะไรมีข้อความข้อสงสัยอะไรหลายๆอย่างผมโทรถามข้อความถามพี่เขาก็ยินดีตอบแล้วก็ให้คำแนะนำอย่างดีที่สุดผมก็เลยเชื่อมั่นเชื่อใจที่นี่ครับ
อืม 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 โอเคถ้าให้พูดสั้นๆฝากถึงพี่มาโก้นี่จะฝากอะไรบ้าง
ต้องบอกว่าขอบคุณพี่มังโคจริงครับเพราะว่าถ้าหากว่าได้พี่มังโคพูดในวันนั้นว่าผมยังมีทางออกอยู่มันไม่ใช่ว่ายากขนาดนั้นจะทำได้ผมก็คงไม่ได้มาถึงจุดๆนี้อันนี้ก็กล้าพูดได้เลยท่านจะแนะนำหลายๆอย่างฮะถ้าหากไม่อย่างนั้นก็อย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้อย่างนี้ก็เป็น step step อ๋อก็เลยแบบมีทางสว่างขึ้นมาในการทำวีซ่าอีกครับ
อืมอืม ตอนนี้เป็น Head Chef เลยเนาะเชฟที่ดีเนี่ยควรมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
สำหรับผมแล้วเชฟที่ดีอย่างแรกเลยนะครับก็คือต้องมีความรักในการทำอาหารจริงๆนะครับเพราะว่าการที่เรามีความรักในการทำอะไรสักอย่างนึงมันจะทำให้สิ่งที่เราทำอยู่นั้นมีความสำเร็จรุ่ล่วงด้วยดีแล้วก็มีการพัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับอันที่สองคือความสะอาดการรักษาความสะอาดในการทำอาหารก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งเพราะอาหารการกินมันตกถึงท้องถ้าอาหารมันไม่ไม่สะอาดมันสกปรกหรืออะไรก็ทำให้ทุกคนเป็นอันตรายหรือถึงแก่ชีวิตได้แล้วก็อันดับสามเป็นผู้นำหรือว่าการ
อืมอืมอืม อืม
manage สิ่งต่างๆถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอีกเหมือนกันครับ
อยากจะให้ช่วยฝากร้านหน่อยเผื่อคนไทยจะไปชิมอาหารฝีมือน้องต้อมต้องไปที่ไหนเอ่ย
อ๋อตอนนี้ผมทำงานที่ร้านญี่ปุ่นนะครับเป็นคินโจ Japanese Restaurant and Sushi Bar นะครับอยู่ที่แลนด์วิกเลขที่ยี่สิบ
อืม
Proper Street แลนด์วิกครับแลนด์วิก
แรนวิกอ่าโอเค
นั่งรถ tram จากในเมืองไปถึงที่โน่นประมาณ ยี่สิบห้า นาทีครับเดินประมาณ ห้า นาทีก็ถึงร้านผมแล้ว
เมนูก็หลากหลายเนาะ
เมนูหลากหลายมากครับปลาผมสดทุกวันนะครับอาหารอร่อยการันตี
อ่า โอเคค่ะ แล้วก็เราวางแผนตัวเองยังไงบ้าง เพราะว่าตอนนี้เราได้วีซ่ามา สี่ ปี แล้วก็คนเดียวไม่พอมีแฟนพ่วงด้วย
หลังจากที่รู้ว่าวีซ่าผ่านได้ สี่ ปีก็รู้สึกว่ามีความสุขมาก ครั้งแรกก็ยังไม่ได้วางแผนอะไรมากมายนะครับ แต่รู้ว่าวีซ่าผ่านปุ๊บแผนมาเต็มเลย <laughs> แต่ก็อย่างอื่นก็อยากจะทำวีซ่าต่อไปเพื่อให้เป็น พี อาร์ ครับคือจะยื่นหนึ่งเป็นหกจากพี่มังโคนี่แหละครับ
อืม อืม
ให้ท่านช่วยอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ถ้าหากทุกอย่างผ่านไปด้วยดี ก็จะคิดว่าจะนำความรู้ความสามารถที่มีที่สะสมมาเปิดร้านเล็กๆกิจการเล็กๆทำกับแฟนทำเป็นธุรกิจครอบครัวเล็กๆ แล้วก็ซื้อบ้านสักหลังหนึ่งมันไม่มีอะไรมากครับผมก็ประมาณนี้เลยครับ
ค่ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณน้องต้อมมาก ๆ ที่มาเขาเรียกว่าอะไรอะแชร์ประสบการณ์ในการที่จะจากเด็กนักเรียนคนนึงแหละ แล้วก็เริ่มงานจากตำแหน่งอะไรนะ ล้างจาน ณวันนี้เป็น Head Chef แล้วก็ได้วีซ่า สี่แปดสอง ซึ่งให้ Work Right หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะถือวีซ่าตัวนี้อีก สี่ ปีก็ค่อยว่ากันว่าเราจะอะไรยังไงบ้าง แล้วก็หนทางในอนาคตก็เป็น พี อาร์ ของประเทศออสเตรเลีย ยังไงพี่โอก็ขอขอบคุณมาก ๆ แล้วก็คิดว่าบทสัมภาษณ์ในวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนักเรียนไทยที่กำลังมองภาพตัวเองยังไม่ออกหรือว่าจะอะไรยังไง ยังไงก็มาติดต่อทีมงานเรา Australian Centre ได้ไม่เสียค่าใช้จ่าย ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
Australian Centre ผู้ฉลาดย่อมรู้ธรรมชาติของการศึกษา